ขอเชิญเที่ยวงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ สิบสอง วัน สิบสอง คืน โดยจะมีพิธีบวงสรวงในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม เวลา เก้านาฬิกา ณ องค์พระสมุทรเจดีย์ และในวันที่ สิบห้า ตุลาคม ในเวลา แปดนาฬิกา จะเป็นพิธีการแห่ผ้าห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ เริ่มจากบริเวณศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ และเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ เข้าสู่ถนนศรีสมุทร ผ่านตลาดวิบูลย์ศรีและจากนั้นในเวลา สิบนาฬิกา อัญเชิญผ้าแดงห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ลงเรือ เคลื่อนขบวนทางน้ำไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา และนำขึ้นฝั่งที่อำเภอพระประแดง ให้ประชาชนชาวพระประแดงได้สักการะ และจากนั้นในเวลา สิบสองนาฬิกา เคลื่อนขบวนแห่ผ้าห่มองค์พระสมุทรเจดีย์ มุ่งสู่องค์พระสมุทรเจดีย์ และในเวลา สิบสี่นาฬิกา ทำการแห่ผ้าแดงและห่มองค์พระสมุทรเจดีย์เป็นลำดับต่อไป ซึ่งสามารถรับชมการไลฟ์สดได้ทางเพจเรารักพระสมุทรเจดีย์ ซึ่งภายในงานนะครับ พบกับมหกรรมสินค้าราคาถูก มหรสพ เครื่องเล่นต่างๆ นานาชนิด เพียบ ทั้งฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์และฝั่งปากน้ำ สุดยิ่งใหญ่กับงานประจำปีของจังหวัดสมุทรปราการ สิบสอง วัน สิบสอง คืน สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ อย่าลืมกับงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ